คุณกำลังฟังสถานีวิทยุเพื่อการศึกษามหาวิทยาลัยนครพนม FM 102.5 MHz คลื่นความรู้คู่ความบันเทิง 042 503 766
มหาวิทยาลัยนครพนม เป็นที่พึ่งของสังคมและชุมชน
รายการ NPU UPDATE ติดตามข่าวสารที่เกิดขึ้นรอบรั้วมหาวิทยาลัยนครพนม กิจกรรมโครงการของทุกคณะทุกวิทยาลัย ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเล่าสู่คุณผู้ฟังทุกวันจันทร์ผ่านเพจ Facebook NPU Radio FM 102.50 MHz และผ่านระบบสัญญาณของทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษา มหาวิทยาลัยนครพนม FM 102.50 MHz สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ NPU UPDATE ดิฉันเจริญพันธ์และคุณรุจิรดาสุขสันต์หรรษาค่ะ ติดตามและรับฟังรายการ NPU UPDATE ผ่านเพจ Facebook NPU Radio FM 102.50 MHz และ YouTube NPU Global ค่ะ
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวและกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาของมหาวิทยาลัยนครพนมได้ทุกวันจันทร์ค่ะ กับวันนี้วันจันทร์ที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2567
วันที่ 23 ธันวาคม 2567 ศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัย สุประดิษฐ์ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รุ้งราวัลย์ เอี่ยมกุศลกิจ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษและประกันคุณภาพการศึกษา เข้าพบเภสัชกรวีรชัย นนวชัย ผู้ตรวจราชการสาธารณสุขเขต 10 และนายแพทย์ปิยะศิริลักษณ์รักษาการผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 11 ในการร่วมดำเนินการผลิตแพทย์ Medical Hub และพัฒนา Wellness Hub ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน พร้อมกันนี้ยังได้เข้าพบแพทย์หญิงพิมเพชร สุขุมานไพบูลย์ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารโครงการร่วมผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบทสบพช.เพื่อหารือการผลิตแพทย์และบุคลากรด้านสุขภาพภายใต้โครงการผลิตแพทย์และทีมนวัตกรรมสุขภาพเพื่อเวชศาสตร์ครอบครัวตอบสนองต่อระบบสุขภาพปฐมภูมิทั่วไทย 9 หมอ ณ สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข จังหวัดนนทบุรี
วันที่ 24 ธันวาคม 2567 ศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัย สุภดิษฐ์ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม นำทีมรองอธิการบดีและผู้ช่วยอธิการบดี เผยแพร่ผลการดำเนินงานรอบ 12 เดือน ประจำปีงบประมาณ 2567 พร้อมถ่ายทอดแผนยุทธศาสตร์ 5 ปี พุทธศักราช 2565 ถึง 2569 และแถลงนโยบายการบริหารงานมหาวิทยาลัยนครพนม ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ห้องพนมนาคาชั้น 5 สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยนครพนม เขตพื้นที่มรุกขนคร การจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยนครพนม ประจำปีงบประมาณ 2567 สู่สาธารณชน รวมถึงเผยแพร่และถ่ายทอดแผนยุทธศาสตร์ระยะ 5 ปี พ.ศ. 2565 ถึง 2569 และการแถลงนโยบายการบริหารมหาวิทยาลัยนครพนม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 และเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งภายในและภายนอก ทั้งภาครัฐและเอกชน ได้ร่วมรับฟังและแลกเปลี่ยนแนวทางการพัฒนามหาวิทยาลัยนครพนม ในการจัดกิจกรรมนี้ จัดขึ้นทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ มีผู้เข้าร่วมประกอบด้วย ตัวแทนจากคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยนครพนม รองอธิการบดี ผู้ช่วยอธิการบดี คณบดี ผู้อำนวยการ คณะผู้บริหาร คณะวิทยาลัย บุคลากรทุกคน คณะกรรมการสภาคณาจารย์และข้าราชการ สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยนครพนม องค์การนักศึกษา และสภานักศึกษา ผู้ใช้บัณฑิตทั้งภาครัฐและเอกชน
วันที่ 24 ธันวาคม 2567 ศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัย สุประดิษฐ์ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม ได้ประกาศเจตนารมณ์ตามนโยบาย No Gift Policy ไม่รับของขวัญ และของกำนัลทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ในกิจกรรมรายงานผลการดำเนินงานรอบ 12 เดือน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ถ่ายทอดแผนยุทธศาสตร์ 5 ปี พุทธศักราช 2565 ถึง 2569 และแถลงนโยบายการบริหารงานมหาวิทยาลัยนครพนม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ณ ห้องพนมนาคาชั้น 5 สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมเขตพื้นที่มรุกขนคร พร้อมถ่ายทอดสดการประกาศเจตนารมณ์ดังกล่าวผ่านระบบประชุมออนไลน์และผ่านแพลตฟอร์ม Facebook NPUThailand เพื่อให้บุคลากรและนักศึกษาได้มีส่วนร่วมโดยทั่วถึงกัน ในการแสดงพลังประกาศเจตนารมณ์และสร้างวัฒนธรรมความโปร่งใส และป้องกันการทุจริตในองค์กร
Kobe City University of Foreign Studies เข้าหารือทำความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยนครพนม ด้านการศึกษาภาษาแสก วันที่ 24 ธันวาคม 2567 ศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัย สุภดิษฐ์ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปุณณธีเจียวิริยะบุญญา ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายสื่อสารองค์กรและวิเทศสัมพันธ์ ได้ให้การต้อนรับศาสตราจารย์ดร.โนริฮิโกะ ฮายาชิ ศาสตราจารย์ทางด้านมนุษยศาสตร์ ภาษาศาสตร์ จาก Kobe City University of Foreign Studies ประเทศญี่ปุ่น เข้าหารือเกี่ยวกับการลงนามความร่วมมือ MOU กับทางมหาวิทยาลัยนครพนม ด้านการศึกษาภาษาแสก ตำบลอาจสามารถ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม
วันที่ 25 ธันวาคม 2567 คณะเกษตรและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยนครพนม ได้จัดโครงการสืบสานประเพณีองค์กร และส่งเสริมขวัญกำลังใจแก่บุคลากร ซึ่งโครงการดังกล่าวมีการจัดกิจกรรมให้บุคลากรร่วมกันทำบุญตักบาตร ถวายสังฆทานปิ่นโต แด่พระสงฆ์จำนวน 9 รูป เพื่อเป็นสิริมงคล เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2568 ในกิจกรรมนี้คณะได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัยสุประดิษฐ์ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม ร่วมทำบุญและอวยพรปีใหม่ให้กับบุคลากร นอกจากนี้คณะยังมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ KM เติมพลังบวกในการทำงาน กิจกรรมมอบเกียรติบัตรให้กับบุคลากรดีเด่นประจำปี 2567 กิจกรรมจับฉลากรับรางวัลและรับประทานอาหารร่วมกัน โครงการนี้เป็นโครงการที่เชื่อมสัมพันธ์อันดีของบุคลากรในองค์กรและสร้างขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรได้เป็นอย่างดี อันก่อให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลในการทำงานต่อไป
วันที่ 25 ธันวาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม จัดกิจกรรม สานใยรักสำนักงานอธิการบดีประจำปี 2567 เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคลากรของสำนักงานอธิการบดี โดยมีศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัยสุภดิษฐ์รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมเป็นประธาน ณ ห้องพนมนาคาชั้น 5 สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม เขตพื้นที่ศรีโคตบูรณ์และสนามฟุตบอลหญ้าเทียม Going Soccer อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมสำหรับกิจกรรมในภาคเช้าเป็นการประกวดความสามารถดาวเดือนประจำสี มีสีฟ้า สีแดง สีเขียว และสีชมพู การอบรมพัฒนาบุคลากรเพื่อการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ จากนางสาวสาวินีโกพลรัตน์ อาจารย์สาขาวิชาการจัดการการบิน วิทยาลัยการบินการศึกษาและวิจัยนานาชาติ เป็นวิทยากร และการอบรมจิตวิทยาเชิงบวกกับการทำงานจากนางสาวชนิการปัตทุม นักจิตวิทยาปฏิบัติการกองพัฒนานักศึกษาเป็นวิทยากร ส่วนภาคบ่ายเวลา 14 นาฬิกา บุคลากรประจำสีเริ่มเดินขบวนพาเหรดเข้าสู่สนามก่อนจะเข้าสู่การแข่งขันกีฬาในแต่ละประเภท เช่น ผู้เสพความพ่ายแพ้เป่ายิงฉุบ นาทีอเวนเจอร์ ฟุตบอลชาย และนางฟ้าออฟฟิศ ฟุตบอลหญิง จากนั้นเริ่มกิจกรรมรับประทานอาหารร่วมกัน และการจับสลากของขวัญและของรางวัล ให้แก่ผู้โชคดีที่เข้าร่วมกิจกรรม
วันที่ 27 ธันวาคม 2567 ศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัย สุประดิษฐ์ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม มอบหมายให้นางพจนชนกไตรสิริโชค ผู้อำนวยการกองบริหารงานทั่วไป พร้อมด้วยบุคลากรมหาวิทยาลัยนครพนม ร่วมสนับสนุนมอบของขวัญปีใหม่สำหรับผู้สูงอายุบ้านนครพนม ในเทศกาลปีใหม่ 2568 ภายใต้กิจกรรม ส่งสุขด้วยหัวใจ ส่งความห่วงใยให้ตายาย โดยมีนายศักดาจันทรครู ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ เป็นประธานผู้รับมอบ ณ ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ ตำบลโนนตาล อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม
วันที่ 26 ธันวาคม 2567 มหาวิทยาลัยนครพนม จัดกิจกรรมสานสัมพันธ์รวมใจประสานครอบครัวมหาวิทยาลัยนครพนม 2567 เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคลากร โดยมีศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัยสุภดิษฐ์ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมเป็นประธาน ณ หอประชุมอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง มหาวิทยาลัยนครพนม เขตพื้นที่มรุกขนครสำหรับงานในวันนี้มีหลากหลายกิจกรรม อาทิ กิจกรรมสานสัมพันธ์ ลอดห่วงควงรู โยนลูกโป่งแต่งตัว บอลลอดถ้ำ ทับไข่มังกร และเกมวงไวๆ กิจกรรมการจับสลากของขวัญของรางวัลเกือบ 200 ชิ้น การแสดงโชว์ความสามารถของแต่ละสี สีฟ้า สีเขียว สีส้ม และสีชมพู และกิจกรรมการประกวดการแต่งกายอาชีพในฝัน ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 3,000 บาท จากนั้นบุคลากรได้รับประทานอาหารร่วมกัน ก่อนจะปิดท้ายกิจกรรมด้วยการร้องเพลงมาร์ชมหาวิทยาลัยนครพนม ซึ่งการจัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นการเปิดโอกาสให้บุคลากรทุกคณะ ทุกหน่วยงาน ทุกสังกัด ได้พบปะสังสรรค์ อันเป็นการส่งเสริมความสามัคคีให้เกิดขึ้นภายในมหาวิทยาลัย อีกทั้งยังเป็นการฉลองเทศกาลปีใหม่ 2568 ที่กำลังจะมาถึงด้วย
และทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวของมหาวิทยาลัยนครพนม ในช่วงวันที่ 23 ถึงวันที่ 27 ธันวาคม 2567 คุณผู้ฟังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร ความเคลื่อนไหวในกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นรอบรั้วมหาวิทยาลัยนครพนม ได้ทันเหตุการณ์ค่ะ จากทีมงานสื่อสารองค์กรและวิทยาสัมพันธ์ในรายการ NPU UPDATE ทุกวันจันทร์ผ่านเพจ Facebook NPU Radio FM 102.50 MHz และเว็บไซต์ radio.npu.ac.th และคุณผู้ฟังสามารถติดตามข้อมูลสื่อสังคมออนไลน์ของมหาวิทยาลัยนครพนมได้ที่ Facebook YouTube TikTok NPUThailand
สุดท้ายนี้ทางรายการขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านดูแลสุขภาพ และการขับขี่ปลอดภัยด้วยความระมัดระวัง ด้วยความห่วงใยจากทีมงานสื่อสารองค์กรและวิเทศสัมพันธ์ และสถานีวิทยุเพื่อการศึกษามหาวิทยาลัยนครพนม FM 102.50 MHz สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุเพื่อการศึกษามหาวิทยาลัยนครพนม FM 102.5 MHz คลื่นความรู้คู่ความบันเทิง 042 503 766
มหาวิทยาลัยนครพนม เป็นที่พึ่งของสังคมและชุมชน